พูดถึงงานวันนี้นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นการเปิดช็อปใหม่ในลักษณะใหม่นะครับให้ลูกค้านะครับได้มาสัมผัสของจริง ให้มาสัมผัสอุปกรณ์ต่างๆ ของที่นี่ของจริงนะครับผมจะได้เพิ่มประสบการณ์ แล้วก็ เขาเรียกว่าเพิ่มการตัดสินใจได้มากขึ้นนะผมว่าก็ถือว่าดีมากแล้วก็ผมได้เดินมาที่นี่แล้ว แล้วก็เข้าใจง่ายอ่ะคืออยากจับอะไรก็จับได้เลยนะครับผมอยากลองอะไรคือลองได้เลยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูนะครับ
ส่วนตัวชอบโซนไหนเป็นพิเศษปะคะ
ชอบจริงๆชอบหมดเลย <laughs> ชอบหมดเลยก็มีทั้ง music นะฮะแล้วก็มีเกมด้วยอะไรเงี้ยก็มีครบทุกอย่างนะครับ
เห็นพี่หมากได้รับความรู้จากงานนี้เยอะพอสมควรเลย
ใช่แล้วก็อยากได้หลายอันเลย <laughs> ครับ
ได้มีมองตัวไหนเป็นพิเศษไว้ไหมคะ
ก็ หลายอย่างอะหลายอย่างเพราะว่าแต่ละอย่างคือน่าสนใจหมดเลยทั้งหูฟังทั้งอ c เซสซอรี่นะครับแล้วก็ทั้งตัวเกมด้วย แล้วก็ รุ่นใหม่ๆ เยอะแยะเลยนะฮะ
จริงๆซัมซุงตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ได้เยอะมาก
ครับ ใช่เท่าที่วันนี้ที่มาดูเนี่ยก็คือเทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปมาก ๆแล้ว แล้วก็เขาสามารถเอามาผสมผสานกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะ
ๆค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ครับผมก็ ดีอ่ะรู้สึกดีครับ
สุดท้ายอยากให้ฝาก
ฝาก
ครับผมก็ถ้าใครนะครับอยู่ในช่วงตัดสินใจ หรือว่ากำลังมองหาอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ต้องการนะครับผมมาที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถจะเดิน ไปทุกที่ได้ไปจับไปลองไปใส่ ไปลองเล่นดูลองฟังดู ลองมองดูให้มันเห็นกับตานะครับแล้วว่ามันจะดียังไง หรือว่าเหมาะสมกับตัวคุณไหมนะครับ ก็มาลองได้ที่นี่ครับ
พี่มาค่ะขอถามถึงเรื่อง IG นิดนึงค่ะเหมือนน้องคิมโพส IG Story ก่อนหน้านี้
ครับผม
เหมือน
คำคมเกี่ยวกับพวกแบบเรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ทะเลาะคำคมอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่เกี่ยวกับผมครับผม
มา จริงๆคนไปโยงไงว่าเป็นพี่มา
<laughs> ไม่เกี่ยวกับผมครับเกี่ยวกับคนอื่น
จริงๆเออ
อ๋อแล้วก็มีถามเขาว่า
ใช่ใช่ ถามเหมือนกันเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรงงเหมือนกัน เพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ไงเออก็ถามเหมือนกันแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเราใช่
จริง
เขาน้องเขามีปัญหากับใครหรือเปล่า
เออเขาก็มีปัญหานิดหน่อยก็คงอารมณ์เสียแหละกับคนที่เขาต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ ผมก็บอกใจเย็นไม่มีอะไรหรอก
อาจจะมีหลายคนโยงว่ามาแบบไปที่เราอะไร
ก็ผ่านไปแล้ว
ๆเป็นพี่มาเออ
ไม่ใช่ผมครับ <laughs> ไม่ใช่ผมผมยังสบายดีอยู่ ครับผม
อาจจะเป็นอารมณ์โกรธหรือยังไงครับพี่มาตอนนั้นที่น้องโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่แม่
ก็คงโกรธแหละก็อะไรที่มันคงเป็นอะไรที่หนักหนาเหมือนกันนะเนาะ แต่ไม่เกี่ยวกับเรา แค่นี้
มีปลอบมีแบบว่าอะไรบ้างไหม
ก็ไม่มีอะไรผมเข้าใจนะ แล้วก็รู้เหตุผลที่เขานี่ด้วยที่เขาลงด้วย ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ มันอยู่ในช่วงโมโหอ่ะแล้วเขาก็คืออยากจะแค่อยากจะแชร์มั้งครับผม
มาจากเรื่องงานเหรอพี่หมาก
มาจากเรื่องส่วนตัวของน้องเอง ครับผมก็ช่วงนี้เขาก็ได้เจอได้ทำงานได้รู้จักกับคนหลายคนแล้วก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา
ตอนนี้เขาดีขึ้นหรือยังคะพี่หมาก
ครับผม ดีขึ้นไหมก็น่าจะดีขึ้นก็น่าจะดีขึ้น
<laughs> พี่หมากก็ให้กำลัง
<laughs> น่าจะดีขึ้นผมก็ อยู่ตรงนี้ก็ให้กำลังใจเรื่อยๆครับ
จริงๆแอบตกใจไหมพี่หมากคนโยงมาเป็นเราจนได้เลย
เป็นธรรมดา <laughs> เป็นธรรมดาครับก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ
<laughs>
อ
คนโยงไปถึงว่าเลิกกันเลยประมาณนั้น
เลิกกันเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราจะบอกว่ายังไงดีล่ะ <laughs> ก็แล้วแต่จะคิดครับผมแล้ว
ก็ยังไม่เลิก
แต่ยังไม่เลิกเนาะ
แต่จะคิด ผมยังโอเคผมยังสบายสบายดีอยู่นะแล้วก็เมื่อเช้าเพิ่งทำงานกับน้องมาก็โอเคอ่ะก็ทุกอย่างปกติก็คือ เราปกติทุกๆอย่างครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องข้อความอะไรนั่นบอกแล้วว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคู่เรานะครับ
พี่หมากอย่างล่าสุดพอไปลงข่าวในเพจมันมีคอมเมนต์มาบอกว่าแบบเห็นพี่หมากแบบเลิกกันแล้วไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างงี้ด้วยไปถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวเชียว
ไปกินข้าวกับผู้หญิงก็อันนี้ ให้พูดว่าไงดีล่ะ ก็แต่ละคนมันก็พูดได้อะเนาะเราก็ใช้ชีวิตปกติทุกๆวันเราก็ต้องไปเจอคนอื่นบ้างคนอื่นนี่หมายถึงว่าไปเจอพี่สาวอยู่กับ ผู้จัดการเพื่อไปประชุมเรื่องอื่นบ้างไม่ใช่ต้อง <laughs> ตัวติดกันตลอดเวลาผมว่านะ
แสดงว่าพี่หมากก็มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับเพื่อนๆ
ไม่ใช่เพื่อนครับเรียกว่าคนที่กำลังจะทำงานด้วยกันดีกว่า
เป็นเพื่อนร่วมงานไม่ได้มี
หมายถึงว่ากำลัง
กำลังจะร่วมงานด้วย
<laughs> จะร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปคุยเกี่ยวกับงาน <laughs>
เห็นคอมเมนต์แฟนคลับบอกว่าเป็นแบบรุ่นพี่ที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่า
เป็นรุ่นพี่จริงๆครับแล้วผมก็จำเขาไม่ได้ด้วย <laughs> เขามาบอกจริงๆก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็คงเคยเห็นผมในมอแหละแต่ก็คงไม่เคยทักกันอ่าฮะ
แต่ไม่มีอะไรเนาะข่าวนี้
ไม่มีครับไม่มีไร้สาระมากเลย
ยังรักหวานเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ